รุ่นนี้เลยก็ยังมาดึงยอดเลยครับเลยนี่ ต้องเบื่อเอาทางปาล์มโอนนะครับ มาห่อที่ยอดเลยนี่ครับ ต้องห่อเอาทางปาล์มต้นอ่อนๆครับ เลยนู้นกับควาว ควาวที่กินยอดกับเลยนู้น เต็มหมด เลยนู้นนางไม่กลัวเลยครับ เต็มหมดครับ ลูกปาล์มสุกก็คือกินบนต้นมาเลย นี่ครับเต็มหมดกลางนู้นก็เหมือน เรือว่าในเส้นทันครับ ควาวจนรอบหมด รุ่นนี้เลยก็ตกยอดครับนี่ต้องเอาน้ำปาล์มอ่อนมาห่อยอด จากตัวรามาน นี่ต้องห่อยอดหมดเลยครับ ทำไมห่อยอดมันนูหมดเลยครับกินหมด ดึงยอดหมดครับ อันตรายครับรุ่นนี้เลยยังอันตรายเลย โยมจริงเลย หัวหน้าคามินนี่ เลยน้องคมกิ่งไม้กันครับ ลูกปีวุ้นเส้นเลย